เช้านี้เราก็อยู่ในตลาดเนาะ ตลาดอะไรตลาดสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
เราก็จะไปหาโจ๊กหา
อาหารเช้า
อาหารเช้ากินในตลาดแล้วกันแล้วก็เดินมาเลาะๆๆจะอยู่ในซอยซอยโรงโรงพยาบาล
อืม อืม แถวแถวโรงพยาบาลดีกว่านะ
เออถนนโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ
อืม
ของกินก็เยอะอยู่
อืม
แล้วก็จุดหมายของเราก็คือต้มเลือดหมูโจ๊ก
ใช่
ปะ
ใช่
อ่ะไปอูดนมสด
อืม
ขายโจ๊กแต่เป็นอูดนม
อืม
อ๋อ
ค่อยได้เข้าเขตอะค่ะ
อ๋อขายเมื่อกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ไม่รู้ว่านานแล้วค่ะพี่เขาก็แรกเขาขายนมสดแล้วเขาก็ เริ่มมาขายโรงเรียนอะ
ตอนแรกขายนมสด เราก็สั่งเมนูแล้ว มาครบแล้วก็คือหนึ่ง ต้มเลือดหมูเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็ ไข่กระทะอ่ะดูดูไข่กระทะ นะ แล้วก็โจ๊กนี่ โจ๊กธรรมดา ขอชิมเนาะ ต้มเลือดหมู หน้าตาประมาณนี้เลย หน้าตาประมาณนี้ ขอชิมน้ำนะ น้ำกลมกล่อมยังไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ อร่อยดี เดี๋ยวขอขอเนื้อขอขอกินหมูดีกว่า อืม ใช้ได้ อันนี้อันนี้ ไข่กระทะขอปรุงก่อน ใส่พริกไทยกันนะ โอ้ย อันนี้ อืม อร่อย กลมกล่อมกลมกล่อม นี่ยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วเลยนะ
ใช่
อร่อยกลมกล่อม
เออ อืม
ชิมไหนต่อ
โจ๊กสิจ้าอ่าโจ๊กโจ๊กอ่านเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเลื่อนอ่ะ
โจ๊กโจ๊ก โจ๊ก
โจ๊กอ่าโจ๊กโจ๊ก
โจ๊กสั่งโจ๊กนี่ไม่ได้ใส่ไข่นะใส่แต่หมู โจ๊กต้องชิมหมู
ใช่ อืม อืม
อืม อร่อยแต่ร้อน
ร้อน
อืมข้าวมันร้อนเกิน อันนี้นมสดมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
ใช่
เย็น อันนี้อร่อย
ล่ะ
อืมอร่อย
แจ่มเลยว่างั้นเลย
อันนี้อร่อย อันนี้อันนี้โอเคเลย
เออ
นะกินกัน
อ่าเนี่ย
ไปหาร้านกาแฟ นั่งกิน
อืม
ต่อดีกว่าเนอะ
ใช่เอาเมื่อกี้
แล้วเห็นแล้วก็เห็นอยู่มุมนู้นข้างหน้าเนี่ยแหละ เราจะไปกินร้านกาแฟร้านนั้น
เป้าหมายเนี่ย ป้าล็อกเป้าไว้แล้ว
ใช่แล้ว
อืม
ดูแล้วน่านั่ง
อืม
เราก็เข้ามาในร้านแล้วสิง สิงกาแฟ
อืม
สั่งเมนูอะค่ะ เอา
ครับผม
ลาเต้เย็นนะคะ
แล้วได้เย็นหวานปกติ
หนึ่งแก้ว หวานปกติ
หวานน้อยหวานปกติได้ครับ
เป็นร้านกาแฟที่ ดู
น่ารัก
น่ารักใช่
ขอนั่งเนาะ
อืมมันดูแล้วมันมีความความเป็นอะไรนะสิงห์บุรีใช่มันมันเหมือนมันได้กลิ่นอายอ่ะความเป็นแบบออกแนวแบบ
สิงห์บุรี ใช่
วินเทจวินเทจหน่อย
ใช่ บรรยากาศแบบ
เออ
ไม่ใหญ่อะแต่ดูแล้วแบบ
ใช่ อืม
อืมมันคือต้องมาร้านนี้ดีกว่า
อืม
เป็นร้านกาแฟที่เรามาแบบเช้าๆเนาะ
ใช่
เออหลังจากกิน
กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็หากาแฟกินกัน
กินอาหารเช้าเสร็จแล้ว แล้วก็อยู่แถวแถวบริเวณตลาดดีกว่า
ใช่
เออ
อืม
น่ารักร้านกาแฟน่ารัก ต้องมาดูว่ากาแฟที่เราสั่งรสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะ
ใช่โอเค
นี่ทำแบบ เป็นช่องเลยหรือว่าเราทำ
เก็บเอาไว้ดูเองหรือ
เก็บไว้ดูเงี้ยครับ
ทำเป็นทำเป็นช่องครับ
ว่ายังไง เหรอคะ
ครับใช่ก็คือ
อ๋อ
พอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากหากิจกรรมอะไรทำ ก็เลยสรุปกันกับกับแฟนผมว่าเฮ้ยเรามาทำ YouTube กันไหมแล้วเราก็ได้เที่ยวด้วย อะไรอย่างเงี้ยฮะสรุป
เพิ่งทำด้วยนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ทำมานานแล้ว
เออ
ทำช่วงแบบวันหยุดดีกว่า
ฝึก นะอืม
วันหยุด
วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดที่วันหยุดอะที่ไม่ได้เวลาทำงานอะไรอย่างเงี้
ครับ อ่าฮะ
แต่ก็ยังทำงานประจำอยู่แต่ว่าใช้ช่วงเวลาวันหยุดเรามาแบบออกมาเที่ยวอะไร
ย ทำ ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวด้วยแล้วก็
อืม
ใช่
ทำกิจกรรมกัน
เออหรือไม่ก็พักร้อนบ้างอะไรอย่างนี้แหละ
อืม คือเราก็ซ้อมมือแบบถ่ายแล้วก็ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ยังไม่อยากไปไกลๆเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม อืม
อืม
ก็เหมือนทำไปเที่ยว
ก็เรียนรู้เองตัดต่อเองอะไรเอง
ใช่ครับอืม
ใช้ชื่ออะไรอะคะ ถ้าเราเข้าไปหาใน
ชื่อ
YouTube ก็คือต้องเขียนว่ายังไงอะคะ
ยินดีเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องการ subscribe
<laughs> ช่องอ่ะบอกที่ช่อง
<laughs> อะไรนะ
ช่องเออต้องเรียกว่าช่องอะไร
ป้าอยากเที่ยว
ป้าอยากเที่ยวลุงพาไป
ป้าอยากเที่ยวลุงพาไป
เออ
อืม เป็นช่องแบบ ไม่ไม่ใช่เด็กอะเนาะแบบอืมสไตล์คน
แล้วแล้วเราเที่ยวเราทำแบบประมาณว่าเที่ยวแบบ
คนวัย
สถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินอะไรอย่างนี้ เรามีแบบเจาะอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเราทำไปเรื่อยๆก่อน
ตอนแรกอะเราทำไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่เขาแบบไปไปกันเราก็ไปตอนแรกนะ เป็นคาเฟ่รู้สึกว่าเฮ้ยคาเฟ่กินไปเราก็ไม่ไหวอะเราเราไปกินไปกินเราเรากินไม่ไหว แล้วก็เลยเออหันมาเป็นแบบว่าไปเที่ยวตามจังหวัดดีกว่าอ่ะจังหวัดละคลิปละคลิปอย่างเงี้ยอย่างอย่างล่าสุดที่เราไปคือนครสวรรค์เนาะเออนครสวรรค์แล้วก็ไปนอนค้างคืนเลยนะแล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวจริงๆอะเที่ยวจริงๆแต่ว่าถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วย
ใช่
ก็ยังมีของดูในไอจีของญี่ปุ่นเขาชอบไปถ่ายตามตอกซอกซอย ตามแบบ
ที่ที่คนอื่นไม่ไป
ที่คนอื่นไม่ไปอ่ะ
ใช่ขอบคุณครับผม
นั่นแหละค่ะ สับตะไคร้ให้ด้วยขอบคุณค่ะ
Follow แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ตามแบบชุมชน
เข้าไปดู
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย
เราก็ได้ กาแฟและ
ใช่
ร้านนี้
อืม
ชื่อร้าน
สิงห์กาแฟ
สิงห์กาแฟสั่งแล้วเมนูกาแฟของเราขอชิมนะ
อ่า อืม อืมอืม ใช่
หวานชื่นใจอ่ะลองชิมดู
อ่ะ
เป็นไง
เข้มข้นหวาน
เข้มข้น
อืม
บรรยากาศในร้านน่ารัก
ใช่
แนะนำให้มาที่นี่
อืม
เนาะ
อืม
จากดูรีวิวร้านแล้วน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วก็พี่เจ้าของร้านสองท่านก็อัธยาศัยดีแล้วก็ให้คำแนะนำด้วยว่า
ใช่ ถูก
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆมีอะไรบ้างเออ
ใช่ นี่ที่เราจดมา
อืม
ที่พี่ๆเจ้าของร้าน
อืม
เยอะมาก
เดี๋ยวกลับหัวกลับหางเอาไม่กลับอืม
ประเด็นคือเราจะไปหมดไหมเนี่ย
ใช่
ในหนึ่งวัน
อืมใช่
เยอะเยอะมากๆเลยจริงๆเราได้คุยกับคนพื้นที่จริงๆอ่ะดีดีเนาะดีดีมากเลยแบบแนะนำตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อืม
แล้วเราก็จะเก็บเล็กเก็บน้อยอะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเราจะจะพาไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่
แหล่งท่องเที่ยวในสิงห์บุรีอ่ะตอนแรกเราเข้าใจว่าแทบไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วแบบอู้เยอะตลาดเก่าของเก่า
อืม
แล้วก็ตามตอกซอกซอยอะไรประมาณเนี้ยเยอะมาก แต่ร้านเนี้ยที่ชอบก็คือ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ซึ่ง ถ้าพูดตรงๆเลยนะ ป้าเองก็ไม่ได้จับหนังสือพิมพ์มา นานนานมากเลย
จะถ้าจะบอกว่าสิบปี
เพิ่งรู้ว่า เออเพิ่งรู้ว่าอ้าวยังมีหนังสือพิมพ์อยู่นะอะไรประมาณนี้
ซึ่งการสื่อสารสมัยก่อนก็จะใช้หนังสือพิมพ์เป็นหลัก
ใช่ เออแต่หน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยจำนวนหน้าดีกว่าน้อย
มันบางบางลง
น้อยน้อยอืมประมาณนั้น เป็นบรรยากาศที่น่ารักของร้านกาแฟนี้ แนะนำให้มานะคะถ้าเกิดใครมาสิงห์บุรีเนาะ
อืมแล้วก็มาทานกาแฟที่ร้านสิงห์กาแฟด้วย
ใช่
นะครับอืม ครับ
โกโบนเฮาส์เงี้ยเมืองสิงห์เมืองเล็กๆแต่โกโบนเฮาส์อะโล
ใช่
ท่าเรือ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงถนนนายดอกนายดอก
มาทางถนนในดอกมาถึงจนสุด ก็จะเจอ เขื่อนเนาะ
ริมเขื่อนใช่
อ่า
มาชมบรรยากาศยามเช้าริมแม่น้ำ แถวนี้เขาบอกว่าริมเขื่อน แล้วก็เป็นสถานที่ที่ ข้างๆอยู่แบบเป็นถนน
เป็นลู่ลานลานยาวๆเนาะ
เออเหมือนมีเก้าอี้ให้นั่งหรือใครจะมาวิ่งก็ได้นะตอนเย็นตอนเช้าอ่ะแต่เรามากับตอนเช้าเนาะบรรยากาศก็ดี สบายเย็น
ออกมาวิ่งออกกำลังกายก็ดีนะตอนเช้าอย่างที่ป้าบอกอะเนาะ
อืม
มันได้เรื่องของเขาเรียกอะไรนะริมริมแม่น้ำดีกว่า
อืม
อืม
บรรยากาศน่าวิ่ง แล้วก็มันดูกว้างเนี่ย อากาศเย็น หรือเรามาหน้าฝนก็ไม่รู้นะอากาศก็เลยเย็น ตรงนี้ก็จะเป็นริมถนนด้านบนก็จะเป็น
ริมเขื่อน
ริมเขื่อน จะเขียนว่าท่าเรือยายละมูล ริมเขื่อนตรงนี้อยู่ตรงหน้าศาลากลางเก่าของจังหวัดสิงห์บุรี
อ่า อ่าใช่ใช่
แล้ว หน้าบริเวณหน้าศาลากลางเนี่ยก็จะเป็นริมเขื่อนกว้างๆอย่างนี้แม่น้ำที่อยู่ข้างหน้าคือแม่น้ำเจ้าพระยาถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เราก็เดินลงมาดู
เขาก็จะมีลานโล่งๆเนาะเหมือนลานไว้สำหรับจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นเลย
อืม
แล้วริมเขื่อนเนี่ยก็คือ เขาเรียกอะไรนะทำทำถนนยาวอ่ะถนนสำหรับคนเดินคนคนเดินคนวิ่งดีกว่า
ออกกำลังกาย
ยาวกี่กิโลนะ
สามกิโล
สามกิโลยาวเหมือนกันนะ
ใช่ อืม
เหมาะสำหรับคนที่มามาเดินพักผ่อนหรือหรือวิ่งดีกว่าเนาะ
ออกกำลังกาย
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอ่ะ บรรยากาศก็จะเนี่ยเย็น
คือคือจะมีลมแบบ ลมเย็นอ่ะ
ลมเย็นน่าจะมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยก็ได้ น้ำนี่คือน้ำขึ้นหรือน้ำลง
น้ำขึ้น
น้ำขึ้น
ถามว่าทำไมน้ำถึงขึ้นเพราะเขาปล่อยมาจากเขื่อน
อ่าน่าจะปล่อยมาจากเขื่อนไหนชัยนาท
อ่าใช่ใช่นาเขื่อนเจ้าพระยา
เพราะ อ่าเพราะว่าอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
บรรยากาศสวยบรรยากาศดี
อืม
ตอนเย็นก็น่าจะสวยอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่
นี่ขนาดตอนเช้า ยังสวยขนาดนี้
อืม
ว่า อันนี้คิดเองว่าน่าจะเป็นของเล่นน่ะเวลาหมุนๆนะ <coughs> เขาก็จะเขียนบอกว่าเอ่อตรงนี้คืออะไรศาลากลางจังหวัดรศหนึ่งสามศูนย์อะไรอย่างนี้ พอหมุนมาอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นศาลากลางจังหวัด อะไรประมาณนี้
อ๋อมันต้อง
จะมีข้อความให้อ่านดีกว่า
อืม
ของศาลากลางดีกว่า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ประมาณนี้ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นวัดระดับน้ำเฉยเลย
หรือเป็นอะไรนะที่เปิดประตูน้ำ
<laughs> อันนี้เฉพาะแค่ตรงหน้าศาลากลางเก่านะ ยังขนาดนี้เลยแล้วก็ยาวไปสุดๆเนี่ย ไม่รู้จะแบบภาพก็คงต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปแหละคิดว่านะ
มันก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะเนาะอืม
อืม แต่ก็สวย รูปน่ารัก
ใช่
สีสด
อืม
น่าถ่ายรูป
ใช่
อืม ก็เราอยู่ตรงที่หน้าศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีรศหนึ่งสามศูนย์เป็นศาลากลางเก่าเนาะของจังหวัด เราเห็นว่ามันสวยดีของสิงห์บุรี เราก็เลย มาทำคลิปที่จังหวัดนี้ แล้วมาดูซิว่าจังหวัดเนี้ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
มีอะไรน่าค้นหา
เออ
กับจังหวัด สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ในกับ Mission เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด จะไปถึงใช่ไหม
สำหรับ ถูกต้องต้องไปให้ถึง
อ่ะ ไป ก็ในบริเวณเนี้ยก็จะมีทั้งศาลากลางเก่า แล้วก็ศาลจังหวัด แต่เหมือนศาลจังหวัดนี่ยังยังใช้ ยังใช้ยังใช้บริการอยู่ดีกว่าเนาะ
ใช่ยังยังยังเปิด
ยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้ย้ายดีกว่า
ยังเปิดเป็นที่ทำการปกติอยู่
ถูกต้อง
เออแต่รูปแบบของตัวอาคารนี่ค่อนข้างจะ
สวย
สวย
แบบเก่าอ่ะง่ายๆเลยเก่า
อืม มีความเก่า คือลวดลายเนาะ
เข้าไปดูมิวเซียม
ไปไปพาเข้าไปดูมิวเซียมกัน
สวัสดีค่ะ
ชมได้เลยนะคะ
เสียค่าเข้าไหมคะ
ฟรีค่ะ
ฟรี
แจกนะคะ
ค่ะ
คุณครับ
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะยกเว้นวันจันทร์ค่ะวันจันทร์เป็นวันหยุด
อ๋อ
เดินชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ชมฟรีชมฟรี บรรยากาศในนี้ก็จะเย็นๆนะ
ใช่
แต่เราก็ไม่เคยมาหรอกว่าในนี้มีอะไรบ้าง
ก็คือข้างนอกอ่ะเขาก็จะเขียนว่าเป็น museum เนาะ
ใช่
อืม
อยู่ในใน ในศาลากลางเก่า
ใช่
แล้วก็ทำเป็นมิวเซียม
คือเอาศาลากลางเก่าอ่ะมาปรับปรุงแล้วก็มาทำเป็น
มาทำ
museum เนาะ
อือฮึ
อืม อ๋อนี่นี่เขามีนี่เขามีนี่ให้ดูนี่
อ๋อคำอธิบาย
นี่ก็คือคำอธิบาย ว่าสิ่งสิ่งนี้มันคืออะไร
อืม
อ๋อรู้แล้วป้า เตา น่าเป็นเตาหลอมปืนใหญ่ปะ
เหรอ
นี่ไงที่เขาเขียนมาเพื่อเริ่มหลอมปืนใหญ่ช่วยบ้านบางระจัน
ดูไม่เป็นอ่ะ
อืมเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำงานยังไงแต่ดูจากที่เขาอธิบายเนาะ อืม
ก็น่าจะอย่างนั้นเนี่ย
อืม
เมืองสิงห์ บันทึกการมาเยี่ยมชมเขียนซะหน่อยเพราะเรามาเยี่ยมชม่
อืม ใช
โอ้มีเด็กคนนึงเขียนว่าสนุกมากเลยครับ
อืม แล้วก็จะมีป้าคนหนึ่งก็จะเขียนต่อไปว่าสนุกจริงๆเหมือนที่หลานบอก <laughs> ป้าเขียนว่า
เย็นดี ป้าชอบเจ้าหน้าที่น่ารัก น่ารักตั้งแต่รปภเลยนะ แล้วก็น้องที่ที่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ยังได้คู่มือมาอีกนี่เห็นไหมคู่มือ เที่ยวสิงห์บุรี เราดูแผนที่เที่ยวสิงห์บุรีต่อได้เลยเนี่ย โอ้ที่เที่ยวสิงห์บุรีเยอะมากเนี่ย
ใครว่าสิงห์บุรีไม่มีอะไร
ดูจากแผน สิงห์บุรีมีเยอะมากขอบอก น่ามาเที่ยวมากเลย
อืม เราก็ได้แผนที่แล้วเราก็ไปตามแผนที่กันต่อ
ไป เดินทางเที่ยวต่อไป ทางออก จากที่เราไปดูข้างใน ก็แนะนำเลยนะให้มาเที่ยวที่นี่
ใช่ที่มิวเซียมให้มาเยี่ยม
ที่ ที่
สวัสดี
ชม
มิวเซียม
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิวเซียม
ที่ที่อะไรนะพูดเมื่อกี้พูดผิด
ฮะ
สิงห์บุรี
มิวเซียม
มิวเซียม
มิวเซียมเปิดเก้าโมง
เชิญเข้าชมนิทรรศการภายในอาคาร
น่ามา
โดยเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์
ไป
อาจจะฟังเขาประกาศแล้วกันเขาพูดว่าอะไร
ความเป็นมาของจังหวัดสิงห์บุรี ผ่านการจัดนิทรรศการในยุคสมัยต่างๆทั้งแปดห้อง รวมทั้งเป็นต้นแบบแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดนิทรรศการ ด้านการเผยแพร่องค์ความรู้สู่สาธารณะ และด้านการบริหารจัดการ